สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
merry christmas ครับ
Merry Christmas จุ๊บจุ๊บ
นี่
จุ๊บ
เอาหนมน้าไป
โอ้ยยังไม่ได้ล้าง
ไม่อันนี้อันนี้หนมนะแต่ว่าไม่อันนี้อันนี้เป็น
อ๋อ
merry christmas แต่ไม่ตุ๋ยด้วย
อ๋อตกใจหมด
ไม่ตุ๋ยด้วย
ตกใจหมดเห็นบอกหนมหนาบอกยังไม่ได้ล้าง อย่ามาสึกระบุยเฮ้ยไม่ได้นะ
ฝากให้เจด้วย
โอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
โอ้ซันต้าสวัสดีครับซันต้าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนเซนต้าขอพิงรถกัน โอ้โหดูวุ่นวายมากเลย ดูยุ่ง
ลูกชิ้นสเม็ดไหมครับ
นี่ครับพี่
โอ้โหขอบคุณ ครับ
เลยกินมาขนมน้าครับ ขนมน้าอันนี้กินได้ครับไม่ตุ๋ยด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่ครับอยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ด้วยกันครับ หลายบ้านครับ <laughs> merry christmas ครับ นี่ มีของฝันมาฝาก โอ้โหดึงยากด้วย โอ้โห นี่ครับ merry christmas ขนมน้าครับ ขอบคุณครับ นี่ไง ดูวุ่นวายขอบคุณครับนี่ไง สาธุครับ จ้า เอาของฝันมาแฝกเอา เอาของฝันมาแจก นี่ครับขนมนะ ขนมนะ
รับก่อนรับก่อนขอบคุณครับ
นี่ หลายคนแบ่งกันนะมีอันเดียว
อ่าอันนี้ซื้อซื้อไว้ฝากซันต้า
นี่ดูได้พี่ใส่ไซยาไนด์ไหมเนี่ย
ใส่เสน่ห์
ครับก็ merry christmas ครับก็ทุกคนมีความสุขมากนะครับวันนี้ เขียวแดงก่อนหวานเจี๊ยบ
เกิด ไหนอะสติ๊กเกอร์อะ
ที่เขาไม่มีมา
ไม่มีอะ ซันต้าหลอกอะ
ป่ะ
เหมือนเด็กซื้อขนมแล้วเขาลืมใส่ของแถมอ่ะ
เออ
ไอ้โดนไอ้โดนไม่เอาเหี้ยหรือใหญ่เลย
อยากได้ขนมอยากได้ของแถม